เอาหน้าขึ้นลูก พอแม่ไม่ต้องถ่ายเยอะ ลงมาแล้วเหรอ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาชุด อย่าไปเดินออกข้างนอกอย่าไปเดินออกข้างนอก เออไม่ได้เอาชุดมาเปลี่ยนเพราะคุณแม่ไม่รู้ว่าเขาให้ใส่ชุดอันนี้ไง เออ เออกดแล้วกดไปแล้วกดไปแล้วถ่ายเลย ถ่ายเลยถ่ายรอบๆเดิน
โอ้โหดูหน่อยดิ กดเลยเขากดไปแล้ว นั่นไม่ผ่านนะมันขุดขุดโผล่อุ้ยสกาย เพราะเดี๋ยวมันเข้าไปในเสียงพ่อ ไม่เข้า
โอ้ยลูกสาวคุณบุ๋มสวยจังเลย
สวยมากลูกสาว
มันจะมีต้นคริสต์มาสด้วยนะแม่
ใช่
เอาไว้ใส่บนหัวไง แต่นี่หนูใส่
อืม
จะโดนน้อง
อืม อืม เห็นชุดน้องแขวนไหม
คุณบุ๋ม โทษที หาหาสวิตช์ไฟไม่เจอ
สวิตช์ไฟไม่เจอ <laughs> ข้างบนนี้หรือเปล่า น่าจะเป็นนะ
หาสวิตช์ไฟไม่เจอ เขาสอดไว้ตรงไหนก็ไม่รู้ น่าจะแถวๆเนี้ย อีกเส้นหนึ่งนะ
ไหนหน่อย อืม ไม่เห็นหัว น้องคะมานั่งตรงนี้
มันยืนนิ่งมากเลยนะอันเนี้ย
เพื่อนเพื่อนเราไม่อยู่ตรงไหนนะคะนั่งลงดูเพื่อนเราสวยมากเลย เดินนะไม่ดูแม่ลูก
มีอยู่ข้างล่างด้วยเห็นไหมตรงนั้นเห็นไหม เอาไปกินได้เลยนะ
ไฟ
มันกินไม่ได้
นะสวัสดีครับ กระจิตลิศน้องทำไมทิ้งกระเป๋าวางไว้กับพื้นอย่างนั้นล่ะลูก
กดยังคะ โอเค อ๋อมันอยู่ข้างบนค่ะ
เอาเจอไหม
วับมาก
เออโคตรวิบวับ
อุ้ยไมเมโลดี้
ก็แกะยังยัง
เอาไว้ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
จริง ในนี้เธอเห็นปะ
อืม
เอ้ย
เนี่ยธนาใส่
เอ้ย มาอยู่ข้างนี้มาอยู่ข้างนี้
ไหนลองไปดูสิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดินค่ะอย่าเดินข้ามแบบนั้นสิ
เธอต้องเดินเข้าไปข้างหลัง มันเข้ากล้อง
เดินอ้อม
น้องน้องไม่วิ่งค่ะเห็นเพื่อนแต่งตัวให้เด็ก
มันเข้ากล้องหมดเลยใช่ไหมใช่
ไปไหมคะ
โอ้
ฮะ อ่าอุ้ยสวยมากเลยกระจิตลิศถอยไปหน่อย
อ๋อนี่สวยดีเนาะ แบบนี้สวยด้วย แบบนี้สวยดีเนาะ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีไฟด้วย
แล้วน้องจะเปิดเองหรือว่ายังไงคะเนี่ย
น้องจะเปิดเอง
ไม่ไม่เดี๋ยวเราจะเปิดให้ตอนใกล้ๆขึ้นแล้วกัน
อ๋อ อ๋อ คิดว่าน้องเอื้อมมือกดได้
หรือไม่ก็เดินเข้าไปในหอประชุมแล้วค่อยกดก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ตั้งหูเธอมากระทบกันนะนะ ตั้งหูเป็นต้นคริสต์มาสเลย
แม่บอกแล้วว่าใส่สร้อยมองไม่เห็นนะลูกเพราะว่าตรงนี้มันติด
ใช่เออฮานะกลายเป็นต้นคริสต์มาสแล้ว
เป็นเจ้าที่เจ้าทางไปแล้ว
ไม่ เป็นเจ้าคริสต์มาสแล้ว
เป็นเจ้าที่เจ้าทางของคริสต์มาสไปแล้ว
เดินได้ไหมนะ
โหรองเท้าของแม่เราเนี่ยฮะนะ
เขาเดินแล้วน้องก็ถอยมาน้องหนึ่งมาคุย
จับมือ
อ่ะอุ้ยขอโทษที
จับมือนะ
นี่จับมือด้วยมีแฟนคลับ อ่ะน้องน้องลองเดินดูสิลูก ลองเดินดูสิคะ อืม
เด็กๆมาในห้องนะคะลูก
โอเค
เด็กๆจ๋าใครปวดฉี่ไหมเดี๋ยวเราไปเข้าห้องน้ำกันก่อนเดี๋ยวเราจะไปหอประชุมนะลูกแปดโมงอ่ะ
โอเค
เอ้ยเราต้องไปก่อนแปดโมงใช่ไหมคะ
เขาให้ไปตอนแปดโมง
โอ้ นะ
โมง
อย่าเกินไม่หนักหัวนะ
ไม่หนักมันคือโฟม
อุ้ยลืมถ่ายอยู่เหรอลูกโอเคพอแล้วเนาะนานละ
ผู้ชายมายืนตรงนี้ผู้ชายมายืน ผู้ชายยืนขึ้น เด็กชายยืนขึ้นเออเด็กชายยืนขึ้นลูกน่ารักมาก ระวังเหยียบเพื่อนนะเหยียบ เออจับจับของเพื่อนไว้
ไม่ใส่รองเท้า ไม่ เข้ามานี่
เดี๋ยวปัง
เชื่อปะ
เด็กๆหลบรถนะคะลูกหลบรถมาชิดริมนี้เร็ว เด็กๆอย่าออกเส้นนะคะชิดริมนี้นะคะ
เลิศมากเลยนะคะให้ตกเวที โห ให้ต้องตกกับดารานะคะโอ้โห นะหันไปตรงกล้องดิ
แนะนำไปตรงนี้เลย
ห้องไหนประกวดไปนั่งข้างเวที ให้เต็มลงห้องได้นะคะ โป๊ะ เอาแถวยาวนะ เดี๋ยวไม่พอ เลยค่ะ
ขอห้องหนึ่งมาก่อน หนูขึ้นมาอีก ขึ้นมาอีก ขึ้นมาเยอะๆ ขึ้นมาเยอะๆ
เอาเด็กๆเดี๋ยวซานตาคลอสมาวันนี้นะ ถ้าหนูไม่ขึ้นมาขยับมานะ ไม่เห็นซานตาคลอสนะคะ เพราะซานตาคลอสเดินตรงนี้นะ ขยับเข้ามาเร็วๆ ขยับเข้ามา
อ่ะหนูนั่งดีๆ
ให้อะตอมมา บอกมือหน่อยเร็ว มันโก น้องไม่ดังนะคะ ไม่ดังนะคะ อ่ะ น้อง ตรงนี้ได้เลย
เออตอนนี้ทุกคนต่างตื่นเต้นหมดอาจะยาว นะอาจจะเกี่ยวนะ ถอยหลังไปนิดนึงพี่ป หกค่ะ เด็กๆส่งมือเชียร์ให้กำลังใจพี่ๆได้ค่ะ สวยงามมากเลย คุณไม้ไปทำอะไรอะ ว้าว อ่านั่งลงพี่เขาไม่แสดงแล้วเห็นไหม นั่งลงอ่ะเด็กๆนั่งลงก่อนพี่เขาหยุดไปเห็นไหมนั่งลงค่ะเออเดี๋ยวไม่ได้ดูแล้ว อ๋อนั่งลงเด็กๆ
โอเค เออ คุณร้ายไปถ่ายกับเด็กไปเร็ว
เออ
อ่ะแล้วได้ถ่ายไหม
นั่งลงค่ะปสามนั่งลง อ่านะคะเด็กๆอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงค่ะเดี๋ยวเราจะรับรางวัลนะคะขออนุญาตเรียนเชิญคณะครูประถมศึกษาปีที่หกนะคะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะนำทีมโดยครูรักนะคะหัวหน้าสายชั้นเชิญค่ะซ้อมเองเลยใช่ไหมพี่รักอ่ะพี่รักเป็นคนซ้อม เออ คุณยาเป็นคนอ่าเป็นคนจัดแผนท่าชุดแต่งหน้าเออ อ่ามอบรางวัลให้กับเด็กๆก่อนนะคะแสดงความสามารถ วันนี้ตั้งแต่ป หก นะคะมอบรางวัลไปนะคะของนะคะที่ เพลงไทยสนามนะคะ
สามไม่บอกเลยเหรอ
หลังจากดารานะคะแสดงชุดประถมศึกษาปีที่หกแล้วนะคะจะเป็นการเดินนะคะและรับรางวัลในรอบที่สองของแฟชั่นโชว์ของเรา มอบรางวัลแล้วนะคะแล้วคุณครูอยู่ด้านหลังเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แกเขาจะเก่งมีไหมคะเหมือนไปอยู่ฝั่งนู้นเยอะเกิน เด็กๆค่ะพี่ล่ะ
อันนี้แหละ
โอเค
อันไหนก็ได้ซันตาคลอสก็ได้เสืออะไรก็ได้
โอเคค่ะ ไปทั้งสองฝั่งเลยค่ะ
ไหนโชว์หน่อยได้อะไร
หนูเลยเดี๋ยวพี่ก็เดินเหยียบปสามขยับออกจากพรมแดงค่ะ เราจะใช้เวทีอีกหนึ่งรอบค่ะพรมแดงอีกหนึ่งรอบนะคะ นะคะเมื่อเช้าบอกว่าอะไรค่ะ อ่าค่ะ คุณบอยขยับไปใกล้ๆรอค่ะเลื่อนไปตรงกลางเวทีนี้หน่อยได้ไหมคะเลื่อนไปตรงกลางเวทีหน่อยได้ไหมคะตำแหน่งเขาอย่าทางค่ะเรียงมาทางนี้ค่ะอ่า เชิญซ้ายขวาเลยลูกลองเรียงไปลูกเยี่ยมมาก เริ่มค่ะ สวยงามความประทับใจนะคะเป็นการแสดงของวัยเด็กนะคะ วัยก็ วัยเด็ก ที่มีคะแนนเท่ากันสามรางวัลเช่นเดิมค่ะ
ด้วยรางวัลสวยด้วย
รางวัลชมเชยลำดับที่หนึ่ง
เยี่ยม
หมายเลข
ไปต่อใช่ไหมคะ
ใช่ รองชนะเลิศอันดับสอง หมายเลขยี่สิบสองค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะกลับ
ลาย เอ็มก็บอกว่าจะสวยนะเอาอะไร
อ่ะพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเนาะเอาทุกคน สง่างาม สง่างามเพื่อนสิคะเดี๋ยวเพื่อนเหยียบ อ่ะแล้วกลับห้องกัน
ไปเลยไปเลยลูกเดินไปเลย
น้องเขาโอเคนะเขารู้จักแบ่งปันเขามีน้ำใจ
อืม
อ่าตอนนี้คุณครูก็มอบหมายว่า เพื่อนคนไหนที่ยังไม่ค่อยได้ คุณครูก็จะให้เขาเป็นคุณครูช่วยคุณครู
อ๋อ เป็นครูเหรอเนี่ย
ให้ให้สอนเพื่อน ให้สอนเพื่อนหน่อย เพื่อนเพื่อนช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
น้องคะมองไปข้างหน้าค่ะ ลูกเดี๋ยวน้องล้มนะคะ ลูก เดี๋ยวล้มนะนั่นน่ะน้องก็
ชุดนี้ใส่ครั้งเดียวอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำได้เลย เข้าห้องน้ำได้เลยลูกไป คนไหนปวดเข้าห้องน้ำได้เลยค่ะแถวก่อน น้องซันมา น้องน้องน้องคนนี้นั่ง ถ่ายแบบนะคะ ยืนหมดไหมเอาตัวน้อยมามาคุกเข่าข้างหน้า เออเข่ามา
โอ้ย
ลงเพื่อนลง
โอ้ยเพื่อนอยากก่อ
เพื่อนลง อ่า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 โอเค
<laughs> โอ้
โอ้ยหนูกินนมเดี๋ยวเราจะทานข้าวลูกเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวค่อยดื่มนมโอเคยินดีด้วยนะคะคนเก่งของคุณครูคนเก่ง คนคนจน อาหารกลางวันของเราวันนี้ เรารับประทาน แกงจืดหัวไชเท้า และไก่กระเทียม รับประทานได้เลยค่ะ อ่าทานให้อร่อย อ่าติวเตอร์ทำไมไม่หยิบช้อนล่ะ
ถ้าถ้าหน้าขนตายาวมากเลยค่ะ สวย
แล้วอะไรอีกอะไรจัดอะไรนะลูกจัดอะไรนะ
จะแต่งหน้าสวย
อ๋อ
เก่งเรียน ให้ฮานะไปวันเกิดหนูได้ไหมปีหน้าวันสงกรานต์อ่ะ
อ้าวเกิดวันสงกรานต์เหรอคะ แล้วบ้านหนูอยู่ตรงไหนคะ
ถ้าเห็นบ้านสีฟ้าฟ้าที่ไม่ใช่แปลงผักอ่ะ ที่ไม่ใช่แปลงผักอ่ะเลี้ยวเข้ามาเลย แล้วก็จะเจอไก่อยู่บ้านน้องหน
หรู อแล้วเข้าไปได้เลยใช่ไหม ต้องชวนด้วยนะ
แล้วก็เห็นบ้านไม้ก็ตรงไปหน่อยหนึ่งแล้วก็จะเห็นรถคันเขียวแล้วก็ หยุดอยู่ หยุดอันนั้นคือบ้านหนู
อ๋อโอเคเดี๋ยวชวนอีกทีนะเดี๋ยวจะไปนะถ้าชวนโอเคนะคะโอเคอากินข้าวลูกเดี๋ยวไม่หมด เติมให้ใครอ่ะ
เขา ติวเตอร์
เติมให้เพื่อนทำไมอะลูก
เขาลืม ค่ะ งานน้ำมัน ได้ที่หนึ่งสองเลยเลยจริงๆฮันน่าคิดว่านาจะได้ที่สอง
หรอ ขอบคุณค่ะนุ่นคุณคุณป้าชม
ได้ที่หนึ่งเลย
ใช่จะไปประกวดเซ็นทรัลต่อ
อ่ะฮาชีให้แม่ก่อนได้ของขวัญด้วยนะ ดักฝุ่นเลยแม่
ไปถ่ายรูปไปให้นะเดี๋ยวนี้แม่ก็แต่งหน้าสวยนะ แต่งหน้าเองอะไรเอง
มันต้องไป ยิ้มเลยครับ แล้วหมวกคาชิอยู่ไหนในกระเป๋าเหรอ กระเด็นแล้วกระเด็นแล้ว ของขวัญคาชิไปไหนนะ
คุณครูว่าห่วงขวัญไม่ใช่ไปไหนเขา เขาชี้ คุณครูวางไว้ตรงนี้เลยอ่ะ
หรอ แล้วใครจับฉลากได้ไปอ่ะ
คุณโดโดที่เปล่า
แล้วอาชีได้
ก็โด
อาชีได้ของใครมาครับ
คุณครูครับ
ของเฟิร์สครับเหรอครับ
ของคุณเอามาให้
หรอครับ
จากโคตาใหม่ โคตาของเพื่อนใหม่
สนุกไหมลูกตอนจับของขวัญอ่ะ
สนุก
เขาให้ทำไงมั่งอ่ะ
ถ่ายรูป
แล้วอะไรอีก
ถ่ายรูป ถ่ายรูปแล้วก็ ถ้าจับหนึ่งก็ ต้องจับ ต้องจับมงคล แม่ขนมอยู่ในกระเป๋า
หรอครับ แล้วพอจับของขวัญเสร็จแล้วทำอะไรต่อลูก
กินเค้ก
กินเค้กใครเค้กใครเอามาให้อะครับ
คุณครู
อ๋อคุณครูเหรอ
แม่มาก่อนคุณแม่มาแล้วที่ที่ครูก็เอาเอาเค้กมาเลย
เหรอครับ แต่เมื่อกี้ชีก็กินเค้กไปแล้วใช่ไหมครับ
อิ่ม
อืม
มันใกล้จะคุยไปแล้วมันเริ่มเติบเริ่ม เริ่ม
มันหล่นไปแล้ว
คุณแม่เพื่อนนะคะ
เหรอครับ พี่แอนนาขอโทษแล้วลูก
แต่ชิก็ยังกินมัน
ฮะ ชีกินเหรอ
แล้วก็ลื่นแล้วก็หกหลบมันจะ
คณะคณะได้ล้มไปหนึ่ง
ขนม มัน
หนึ่ง
แล้วเป็นไรมั่ง
ฮะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ มันไม่เจ็บอะไรมัน
พอชี้ แม่ชี้เรื่องปุ๊บ เรื่องปุ๊บเจ็บเลย
เจ็บเลยเหรอ
เริ่ม เจ็บนิดนึงนะเจ็บคอเจ็บนิดนึงปุ๊บ
เจ็บตรงไหนอะลูก
ก็หายเลย เจ็บนึงแม่เจ็บนิดนึงปุ๊บก็หายเลย
เจ็บ แล้วตรงไหนที่เจ็บอะ
เนี่ยตรงแก้มหายไปแล้วเนี่ย
หรอ
หายไปแล้ว ผมเนี่ย
ได้ของน้องเฟิร์สนี่นาเนี่ย
ขนม
นั้นได้ที่สอง
อยากได้ที่สอง
ได้ที่สอง
ทำไมได้ที่สองอะ
หนึ่ง
อ่ะ the winner ก็ชนะน่ะ เออ แล้วเขาก็เขียนว่า the winner ก็คือชนะเลิศ
ที่ได้อะไรครับ ขนม
อันนี้ได้อะไรของของเพื่อนอ่ะ อุ้ยขนมเลยเหรอ ฮะ โอ้โหเอากรรไกรมาดิ